เพื่อนๆวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนโอ้ยมือเย็นเพื่อนๆเลย สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆเข้าสวนตอนสิบเอ็ดโมงเช้า เนี่ย อากาศเริ่มหนาวแล้วอยู่ที่หกองศานะคะตอนนี้เมื่อคืนติดลบหนึ่งองศา นี่ยายจะมา รื้อสวนละเดี๋ยวจะเก็บดอกไอ้เนี่ยใส่ ดอกรักเร่หัวดอกรักเร่ใส่กระบะเดี๋ยวจะเอาลงห้องใต้ดินอากาศดีวันนี้กับพรุ่งนี้แดดออกนะ หลังจากนั้นไปฝนตกตลอดเนี่ย น้ำค้าง ยังเต็มอยู่เลยเนาะมันไม่แห้ง เพราะว่ามันไม่มันไม่ร้อน ยายเอาทิ้งตั้งเยอะเนี่ย ไม่เอามันหนัก มันหนักเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เหลืออยู่ตั้งเยอะไม่เอาเอาแค่นี้แหละนี่ โอ้ยนี่เดี๋ยวหาดูฟักทองก่อนดูแฟนยาย เอาอันนี้มาใส่ ขี้กระต่าย ฟักทองแถวนี้น่าจะมีนะเดี๋ยวยายไปหาก่อนไปเอารถมาใส่ก่อน นี่เก็บได้แค่นี้เพื่อนๆนี่ ฟักทอง นี่เมื่อกี้ยายเอาปุ๋ยมูลของกระต่ายแฟนยายมากองกองทิ้งไว้ยายก็มา เคลียร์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 ออกเพื่อที่ปีหน้ามาเราก็จะไถกลบนะ อืมนั่นแหละจริงๆไถปีนี้กลบก็ได้ปีหน้าค่อยมาพรวนแต่ว่าไม่ทันก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเนาะ นี่แหละประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์ เนาะ คือ เนาะบางคนไม่เลี้ยงก็ไม่รู้หรอกเพื่อนๆที่คนเขาคอมเมนต์ยายมาไม่ต้องเลี้ยงหรอกสงสารซื้อกินดีกว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบนั้นก็คือเขาคิดได้เขาคิดแค่ วงแคบๆอ่ะนะถ้าเราคิดในวงกว้างดูผลประโยชน์ของเขา มีแต่คนถามยายตาผักยายใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยเวลาผักใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยสนใจสนใจถามเนาะแต่เวลาเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่มาดราม่ายายเออถ้าคิดในวงกว้างก็นี่แหละเห็นไหมล่ะ ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยเคมีปลอดสารเนี่ย ไม่ต้องซื้อ คือเราเลี้ยงเราไม่ได้คิดแค่จะเออกินเนื้อกินเนื้อเออซื้อกินดีกว่าแค่นั้นจบเออซื้อกินดีกว่าแค่นั้นจบเออก็คิดแค่นั้นเนาะก็คิดแค่นั้นไม่ได้คิดวงกว้างถ้าเราคิดวงกว้างก็ดูดิเนี่ย อันนี้แค่มูลกระต่ายเนาะ ของแกะของไก่เนาะเดี๋ยวยายก็กองไว้ทางโน้นให้มันเปื่อยเน่าสลายแล้วก็ มาใส่อีกทีหนึ่ง นี่แหละ เนาะ คิดอันนี้คือคิดในวงกว้างไม่ได้คิดวงแคบๆเนาะเออพูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันเด้อยายมา เป็นคนบ้านนอกคอกนาก็คือมาอธิบายตามความคิดของเราอะเนาะเพื่อนๆไปนายยายจะ โรยโรยโรยในในสตรอเบอรี่ก็ไปโรยโรยโรยสวนยายนะคนอื่นเขาไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกสะอาดเรียบร้อยแต่อย่างที่ยายเล่าให้ฟังอยู่เสมอนั่นแหละ ของยายรกรุงรังแต่มีผักกินตลอด <laughs> ถ้าเราถ้าถ้าเขาให้สะอาดเนียบไปเลย มันก็ไม่มีพวกเอ่อผักที่มันขึ้นเนี่ยเหมือนเรเดงเรดิสอะไรเงี้ยไม่มีใครมีแล้วแถวแถวนี้เชื่อเหอะ เนาะ ดูดิอันนี้ปลูกสตรอเบอรี่ก็มาชุยชุยชุยทิ้งไว้ก็ได้กินนี่ เนาะ ไปพูดมากเดี๋ยวขอทำงานก่อน <laughs> นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมะเขือเดี๋ยวขอทำใจอีกนิดก่อน จะทิ้งไว้อย่างนี้หรือว่าจะรื้อออก <laughs> อืมนี่เสร็จแล้ว แบบนี้นะข้างล่างนะปีหน้ามาเอ่อไส้เดือนเต็ม ไส้เดือนเยอะมากเลย ในสวนยายนะ เนาะ ไปเดี๋ยวยายไปดูพริกหน่อยไก่อยู่ไหนล่ะเดี๋ยวได้เวลากินข้าวอีกแล้วจะเที่ยงแล้ว ยังเหลือเวลาอีกหน่อยเก็บพริกก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงค่อยออกมาใหม่ ปีหน้าจะปลูกอีกหรือเปล่าพันธุ์นี้ดูก่อน <laughs> มันใหญ่ดีมันไม่ค่อยเผ็ด เปลือกหนา เหมาะสำหรับทำไอ้นั่นอะ ทำพริก พริกเผา พริกแกง พริกป่นอะไรอย่างงี้เนาะ มันได้เยอะดี มันมันได้เยอะ ไว้ตำส้มตำอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ด เอ้ยเนี่ยเก็บหมดเนี่ยก็ มันจะ ติดลบมาแล้วติดลบมาก็ ช้ำหมดแล้วเนาะ ถ้าติดลบเยอะๆนะต้องคอยดูระวังพยากรณ์อากาศ วันไหนบอกว่าหนาวมากติดลบหนึ่งสององศา มาเก็บออกหมดเลย แต่ยายก็ไม่เคยเก็บหมดสักทีปีนี้คุ้มนะเนี่ยเก็บได้แบบ ทุกทีนะโอ้โหเหลือเต็มต้นเลย ยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไป เอาไก่เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวไปเก็บไข่ด้วยนี่เดี๋ยวจะผ่าเอาเมล็ดอันนี้แล้วเอานี่ เอาไปให้ไก่เดี๋ยวผ่าเอาเมล็ดมันก่อนนะ ทำงานก็ไม่สะดวกแล้วเด้อเพื่อนๆเย็นมือเย็น แข็ง เลือกแข็ง ว้าว เมล็ดไม่ค่อยมีเลย ว้า ทิ่มมือ ที่เหลือเอาไปให้ไก่มันจิกกิน อันนี้มันปลายมันไม่ค่อยมีแล้วนี่ตรงนี้แหละเม็ดเยอะ มันก็เหมือนฟักนั่นแหละเพื่อนๆแต่แก่เขาไม่กินกันเขากินแต่อ่อนๆ โอ้ยมือเย็นเลยเพื่อนๆเลย ได้แค่นี้เพื่อนๆได้ลูกเดียวเอง อีกลูก ลูกอื่นยังอ่อนอยู่ เมล็ดมันยังไม่แข็ง เอาไปให้ไก่ ไปแลกไข่ นี่นะคะ สามวันเก้าฟอง ไก่มาเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ เข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวค่อยออกใหม่ ไปกินข้าวก่อน เพื่อนๆวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน โอ้ยมือเย็นเพื่อนๆเลย เดี๋ยวตอนเที่ยงมาค่อยไปเก็บฟักทองฝั่งนู้น นี่ง่ายขนาดไหนกับข้าวยายยามเร่งรีบ ไก่หยองไข่เจียว น้ำพริกปลาร้า นี่แค่นี้แหละ เนาะ อากาศดีๆรีบกินรีบเข้าสวน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตก เอ้ยมะรืนนี้ เนาะ ไป